วิธีปอกสับปะรดง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ที่ว่าตามันตื้น เราก็ไม่ต้องไปปอกแบบแคะตา เราปอกธรรมดาก็กินได้แล้ว อันนี้ตาลึกมันเป็น สับปะรดมาทางจังหวัดภาคใต้ เวลาปอกเราจะต้องตัดเอาตาข้างในออกให้หมดถึงจะกินได้ เพราะว่าตามันฝังลึกมากนะครับ คนละจังหวัดคนละยี่ห้อ อันนี้ของเหนืออันนี้ของใต้ เราเราจะมาปอกของเหนือดูก่อน สังเกตดูแล้วสับปะรดมันจะมีตรงตูดมันเนี้ย วิธีปอกเราก็ ทิ่มไม้ เข้าตรงตูดนี้นะครับ เอ่อทิ่มไม้หักเอาไม้แหลมๆทิ่มตูด แล้วก็หักหัวออกก่อน ตัดหัวออกก่อน นี่เอาหัวทิ้ง ทีนี้ วิธีปอก เราจะ ตั้งสับปะรดไว้อย่างนี้ เราจับไม้ แล้วเราเราก็ใช้มีดปอก ตาม ลงไปลักษณะนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นสับปะรดตาตื้น ลักษณะการปอกปอกแบบนี้ นะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้มีดปลายแหลม ปอก เราไม่ต้องมาแคะตาละ ทีนี้เราปอกไปก็กินได้เลย กะให้มันพ้นตา อันนี้เป็น พัน น้ำผึ้ง เห็นไหมครับ แป๊บเดียว เสร็จเรียบร้อยละ แล้วก็มาตัดตรงหัวนี่ออกหน่อย วิธีผ่าสับปะรดนะครับ เราก็ ผ่าเป็นกลีบ ผ่าเป็นกลีบซับเก็บกลีบแล้วรอบเสร็จแล้วเราก็ใช้ มีดปลายแหลมนะครับ กระเชาะลงอย่างนี้นะครับ กระเชาะลงรอบแกนมันนะครับ เออกระเชาะรอบแกน เฮ้ยไปไกล อย่าไปกระเชาะลึกนะครับ แกนมันจะติดนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็กะ ให้มันเป็น มีแต่เนื้อของมัน อันนี้ก็ ทานได้เลยนะครับ ง่ายไหมครับ